เบิ่งพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบมาพี่น้องได้ของแสบมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าครับ โอ้อันนี้ก็ถือว่านานแล้วพี่น้อง เป็นตุ่มเอ็นแก้วนะครับเมืองอูเมือง เปื่อยๆอู้หอนๆนะครับ นี่ครับเอ็นแก้วงัวนะครับเป็นต้มขี้เพีย เมนูปากมันอีกแล้วพี่น้องเมือง เปื่อยๆเลย เออ ต้มขี้เพียมีแจ่วขี้เพียพร้อม มามามาพี่น้องมา แต่ว่าผมปรุงมานิดนึงเลยได้ครับ มีแจ่วขี้เพียบ่พออยากให้หอม พริกป่นจักหน่อยพี่น้อง เอานี่ครับ หอมพริกป่นจักหน่อย อย่าใส่หลายอย่ามักยอง <laughs> เนาะ <laughs> ว่ามันมีแจ่วอยู่แล้วเท่ากับนี้ครับ โรยด้วยหอมผักชี โอ้ มักไผมักมันเนี่ยพี่น้องแต่ผู้ใดบ่ได้มักลองชิมเมืองนะครับเปิดใจเมืองว่าเอาเอ็นแก้วมาต้มเมืองพี่น้องต้มเพียจังซี่ล่ะหรือสิมักเป็นแบบต้มยำนะครับแซ่บ มากับข้าวเหนียวคือเก่าครับ แต่อาจจะเป็นเมนูปากมันจักหน่อยมา แต่ก่อนที่แซ่บก็คือเก่าเด้อมื้อนี้ ขออนุญาตแก่ข้าวนะ แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บ เอ้า แก่ไปกินข้าวแซ่บซิดอกพี่น้องอย่าว่ากันเถอะ มักไผมักมันนะครับ โอ้ ขออนุญาตครับ อ่า เอา เข่าอยู่ข้างล่างคือเก่า จำน้ำมึง โอ้ หักหอม อืม โอ้ หวานผ่านคอเลย มึง จำมาความสิกับติดมือ อืม พี่น้องมึง อู้เอา จุ่มพริกเดี๋ยวมาจุ่มแจว มึงอู้ อืม อธิบายยาก มันเปื่อย ไอ้กินต้องบ่เปื่อยแห้งก็สิกรุบๆ เอามาลองมึงพี่น้องอย่าไปได้ตัว เนี่ย เป็นเอ็นแก้วนะครับต้มเพียอูเพีย มันหอนไหม เอาจานมาสีก่อน อืม อืม เบิ่งพี่น้อง อืม เบิ่ง เอาฉีกให้พี่น้องมึง เอ้ย อืม ก็นี่กรุบกรุบ อืม อืมหอมเพีย จับเลยได้พี่น้อง ถ้ามันบ่เปื่อยแห้งมันจะกรุบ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  แต่ที่ผมกินยากคือมันห่อน อู้ย เอา อืม อืม
ที่ขึ้นไป
ตะกว่างแล้วว่าเราลืมกรรไกรแล้วว่ะ จริงบ่เป็นอย่างไรพี่น้อง เป็นอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะลด พี่น้องได้ยินเสียง เจตนาปะ อืม เสียงรอบข้าง มีเสียงเจตนามุมวันนี้พี่น้องได้ยินบ่ นี่แหละคือธรรมชาติ หน้าฝน เอ้า ไม่ว่าเรากันไกลมาแล้วพี่น้อง ใจมากอะเหลือกันไกลได้ปะเนี่ย อืม ขอทางเลยปะเนี่ย เอาตัดสินข้างหน้าพี่น้องมึง อืม อืม เออ สุดเที่ยวผมมีแต่ต้มแบบเปื่อยเลยพี่น้อง แต่พอเอาแบบกรุบเนี่ย แซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าแบบเปื่อยเลย แบบเปื่อยเลยผมมองว่ามันละมุนลิ้น แต่ตัวนี้คือกรุบน้ำนี่มันหอมไหมยำแบบ กรุบกรุบแซ่บเลย อืม อืม ตากล้องไปขั้นไกลมาแล้วก็ ขอทางเลย อืม ทำได้ถูกบ่ได้เลย น้อง โอ้เหงื่อเหงื่อออกวะ อยู่หน้าผาก กินได้ก่อนล่ะ ไม่อยากเอามือจับเลยมัน ติดมือ แซ่บ จะบอกว่าแซ่บเท่าใดแซ่บกว่าสุเทือที่เคยเฮ็ดคลิป เอ็นแก้วพี่น้องมื้อนี้แซ่บเลย อืม เปิดแก้วไปกับหอมๆเลย หอมพริกป่นที่เทเข้าไปที่โรยแล้วนะพี่น้อง อื้อหือ แต่มันบ่เหนียวมือเนาะ แหม่ยังตัดขาดอยู่ นี่เอา นี่พี่น้อง ให้มึง ที่มันบ่ได้เปื่อยแห้งนะครับมันได้กรุบๆ อืม แซ่บ ไอ้ มื้อนี้เอ็นแก้วนะพี่น้อง ผมเอามาอุขี้เพี้ย ปรุงเข้าไปหน่อยแล้วก็มีแจ่วขี้เพี้ยนำ โรยพริกป่นแล้วก็ โรยพริกหอมผักชี แซ่บพี่น้อง ได้กรุบๆมื้อนี้ผมบ่ได้เปื่อยแห้ง ที่ผมบอกในคลิปนะครับ คือทุกเที่ยวนี่ผมสิต้มเอ็นแก้วมันเปื่อยแห้งกว่านี้นะครับตัวนี้ก็มีส่วนที่เปื่อยแห้งครับส่วนที่กรุบๆความเปื่อยของมันนี่ละมุนลิ้น แซ่บคือกันแต่ความกรุบนี่มันสิได้ เวลาหยำเข้าไปมันสิกรุบๆแล้วกลิ่นมันสิขึ้นจมูก หอมแซ่บพี่น้องแห้งเขา กับไอ้พริกป่นกับต้นหอมผักชีเข้าไปนี่กับเพียที่มันขมอำลำ แซ่บครับ คลิปนี้ถือว่า เป็น เอ็นแก้วที่แซ่บกว่าทุกเทื่อ นะครับ แต่ก็เอากับพี่น้องซ้ำนี้ก่อนนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะพี่น้อง ตอนนี้ก็หลายอย่างก็ อาจจะลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่เพราะอาจจะมีภารกิจต่างๆนานานะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่ถ้ารอดเมืองคลิปบางมือก็เมืองเห็นบ่เห็นนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำนะครับ ครับ ก็สิพยายามจะลงคลิปให้มันสม่ำเสมอคือเก่าในการมาตอบคอมเมนต์ให้ทั่วถึงคือเก่านะครับ เอาครับก็คือเก่าล่ะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พร้อมคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ